ให้ผมด้วยแล้วกัน อือหือ มาจังหวะนี้ยังไง scatter อุ้ยผ่านไปแล้วนะฮะคนดู โอ้โหไม่เข้านะฮะแต่ได้ลุ้น ไม่เข้านะครับแต่ได้ลุ้นแค่นั้นแหละ เอาดีมาเรียบร้อยจังหวะนี้ ไปลุยกันเลยนะครับผม แล้วจังหวะนี้ฟรีในฟรีหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆโอ้โห อือหือ ฟรีเกมมาทั้งทีเอาให้ปังหน่อยดิ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมคาร์บอยนี่ครับผมก็ วันนี้มาจัดกันหน่อยแล้วกันนะครับทุนหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ใครที่ครับ <laughs> ใครนะครับผมที่อยากลองอยากตามผมนะครับก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับผม มา มาดูกันเลยสักตั้งหนึ่งนะฮะสำหรับตัวเกมนี้ ไม่รู้ว่าจะปังหรือเปล่านะครับผม รอดูกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าล่าสุดนะฮะเหลือสี่สิบแล้วนะมาแล้วหมวกสามตัวนะครับผมแหม่ อือหือมาดิ กำไรยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับผม อือหือเงียบยาวดีครับรออะไรครับผมท่านผู้ชม โบบะนี่ครับผมจังหวะนี้โอ้โหสวย แล้วยังไงสวยครับผมมาดิ มาอีกดีครับผมสวยอย่างนั้นแหละนะครับผมนะหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะครับผมโอ้โห เอาตึงเลยง่ายคนดู โอ้โหไปให้สุดอยู่ที่ว่าได้กำไรนะครับผม แม่มาแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะฮะ โอ้ย กำไรมาขออนุญาตเพิ่มเป็นหน่อยแล้วกันนะครับผมจัดเลย อืมเบ็ดห้าไปเลยนี่ครับผมเพื่อนนะฮะโอกาสจะได้แบบว่าแตกกำไรเยอะๆเนี่ยฮะ อุ้ย มาแล้ว ดอกหนึ่ง มาดิโบบาไปนี่ครับผมไหลเออนั่นแหละสวย โอ้โห สองคอมโบนะฮะ แล้วคิวมาแบบนี้ยังไงนะครับผมโอ้โห หมูมาสามตัวเนี่ยท่านผู้ชม นั่นแหละนะครับผม มาดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ รอดูนะฮะ อุ้ยสวยนี่ครับ สองจุดห้าสิบ สตางค์นะครับผม มาโบบาบอีกรอบนะครับผม แล้วโบบาบอีกรอบนะครับผม สวยดี โอ้โหนิดเดียวนะครับผม พลิกขาดทุนเฉยเลยเอ้า เอ้ยยังไม่ขาดแต่ว่ากำไรแค่แปดบาทไม่เรียกกำไรวะเนี่ย <laughs> โอ้เกินไปนี่ครับผม เดี๋ยวลองอีกสักตั้งหนึ่งนะฮะวัดสุดนะครับเป็นสามบาทนะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน อือหือ มาจังหวะนี้ยังไง scatter อุ้ยผ่านไปแล้วนะฮะคนดู โอ้โหไม่เข้านะฮะแต่ได้ลุ้น ไม่เข้านะครับแต่ได้ลุ้นแค่นั้นแหละ เอาดีมาเรียบร้อยจังหวะนี้ ไปลุยกันเลยนะครับผม แล้วจังหวะนี้ฟรีในฟรีหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆโอ้โห อือหือ ฟรีเกมมาทั้งทีเอาให้ปังหน่อยดิ เอาให้ปังหน่อยดิฮัลโหลครับมาดิครับผมคอมโบนรกนะฮะเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห มาเก้าสิบหกบาทนะครับผมเอาแล้วนะฮะจังหวะนี้ มาดิเพื่อนๆเอออย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้นแหละนะครับผมสวยจ้า กลับแบบว่าเอาตึงเลยง่ายนะครับผมท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสี่บาทนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็เลิกเลยแล้วกันนะครับผมก็ได้กำไรนะฮะแต่กว่าจะได้ก็อู้แย่อยู่เหมือนกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็เลิกเลยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอ้า พี่เกมเข้าเฉยเฮ้ย โอ้โห ว่าจะจบแล้วคนดูมาเดี๋ยวลุ้นต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน มา มาดิ เออ ฟรีในฟรีหรือเปล่านะครับผม มา ยังไงคนดู โบ๊ะบ้ากันไปนะฮะ ก็โอเคนะครับผมก็เลิกเลยนะครับผมก็กำไรอีกแล้วนะครับผมอ่ะ ก็สวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายนะครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.